สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องร่องรอยอดีต วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติ นั่นคือสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อโลกของเรา มาฟังกันครับว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และมีความสำคัญขนาดไหน สงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีประเทศทั่วโลก ร่วมรบ และแบ่งออกเป็นสองฝ่ายหลักได้แก่ฝ่ายสัมพันธมิตร Allied Power และฝ่ายอักษะ Axis Power ฝ่ายอักษะนำโดยเยอรมนีของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ญี่ปุ่น และอิตาลี ขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตร รวมตัวเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามนี้ ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา สหภาพโซเวียต สหราชอาณาจักร และอีกหลายประเทศทั่วโลก สาเหตุของสงคราม 1. สนธิสัญญาแวร์ซาย Versailles Treaty สงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงในปี 1918 หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานกว่า 4 ปีสงครามครั้งนี้นำมาซึ่งความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพยากรอย่างมหาศาล และผลกระทบที่เกิดขึ้นได้เปลี่ยนโฉมหน้าของโลกตลอดกาล หนึ่งในผลพวงที่สำคัญที่สุดของสงครามครั้งนี้คือ สนธิสัญญาแวร์ซายที่มีเงื่อนไขรุนแรงโดยเฉพาะต่อเยอรมนี เงื่อนไขสำคัญได้แก่การที่เยอรมนีต้องรับผิดชอบต่อสงครามทั้งหมด การชดใช้ค่าเสียหายมหาศาล การสูญเสียดินแดนสำคัญ และการจำกัดกำลังทหาร เศรษฐกิจของเยอรมนีตกต่ำอย่างรุนแรง ภาระชดใช้หนี้ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อขั้นรุนแรงค่าเงินมาร์กเสื่อมค่าจนถึงจุดที่ต้องใช้เงินเป็นล้านมาร์กเพื่อซื้อขนมปังเพียงก้อนเดียว ภาวะเศรษฐกิจล่มสลายนี้ยังนำไปสู่ ภาวะว่างงานอย่างแพร่หลายประชาชนสูญเสียความมั่นคงทางการเงินและความเชื่อมั่นในรัฐบาล ความไม่พอใจต่อสนธิสัญญาแวร์ซายได้กลายเป็นเชื้อเพลิงของความคิดชาตินิยมรุนแรง ซึ่งนำไปสู่การขึ้นสู่อำนาจของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ พรรคนาซีภายใต้การนำของฮิตเลอร์ได้ชูนโยบายฟื้นฟูเกียรติภูมิของเยอรมนี และสร้างกระแสสนับสนุนในหมู่ประชาชน บทเรียนจากสนธิสัญญาแวร์ซายคือ ความพยายามสร้างสันติภาพที่ปราศจากความสมดุล อาจนำไปสู่ความขัดแย้งระยะยาวความผิดพลาดในครั้งนั้นกลายเป็นชนวนสำคัญที่นำพาโลกไปสู่สงครามครั้งใหญ่ครั้งที่ 2 2. การขยายอำนาจของผู้นำเผด็จการ ผู้นำเผด็จการอย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในเยอรมนี เบนิโต มุสโสลินีในอิตาลี และรัฐบาลทหารญี่ปุ่นมีแนวคิดการขยายอาณาจักรเพื่อความยิ่งใหญ่ของชาติ ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 และสงครามโลกครั้งที่ 2 โลกได้เห็นการขึ้นสู่อำนาจของผู้นำเผด็จการหลายคน ผู้ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากต่อการขยายอำนาจของประเทศ แนวคิดชาตินิยมสุดโต่งและความทะเยอทะยานในการขยายอาณาจักรนำไปสู่ความขัดแย้งและสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เยอรมนี อดอล์ฟ ฮิตเลอร์และพรรคนาซีเชื่อในแนวคิดชาตินิยมสุดโต่งและอุดมการณ์ที่ยกย่องความเป็นเลิศของชนชาติอารยัน ฮิตเลอร์มีเป้าหมายขยาย พื้นที่ชีวิต หรือ Lebensraum โดยเน้นการยึดครองดินแดนในยุโรปตะวันออก ฮิตเลอร์ฟื้นฟูเศรษฐกิจเยอรมนีด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมและการสร้างกองทัพที่แข็งแกร่ง แม้จะละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซาย เขาดำเนินการผนวกดินแดนครั้งแล้วครั้งเล่า ตั้งแต่ไรน์แลนด์ออสเตรียไปจนถึงเชโกสโลวาเกีย ในปี 1939 การบุกโปแลนด์ของเยอรมนีเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 เบนิโต มุสโสลินี อิตาลี เบนิโต มุสโสลินีผู้ก่อตั้งลัทธิฟาสซิสต์มุ่งสร้างอำนาจเผด็จการในอิตาลีและฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมัน ในปี 1935 เขาส่งกองทัพบุกเอธิโอเปียแม้ว่าจะถูกประณามจากนานาชาติ แต่มุสโสลินีก็ยังเดินหน้าขยายอำนาจ อิตาลีร่วมมือกับเยอรมนีในปี 1936 สร้าง แกนโรมเบอร์ลิน เพื่อรวมพลังขยายอำนาจในยุโรป อิตาลีเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยรุกรานหลายประเทศในยุโรปและแอฟริกาเหนือ รัฐบาลทหารญี่ปุ่น ในเอเชียรัฐบาลทหารญี่ปุ่นเน้นลัทธิทหารนิยมและเป้าหมายในการสร้าง วงไพบูลย์แห่งมหาเอเชียตะวันออก เพื่อขับไล่อิทธิพลของตะวันตก ญี่ปุ่นเริ่มรุกรานแมนจูเรียในปี 1931 และตั้งรัฐหุ่นเชิดชื่อแมนจูกัว ในปี 1937 ญี่ปุ่นโจมตีจีนนำไปสู่สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่ 2 ซึ่งมีเหตุการณ์สังหารหมู่ที่นานกิง ในปี 1941 การโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นำไปสู่การเข้าร่วมสงครามของสหรัฐอเมริกา และขยายความขัดแย้งในแปซิฟิก 3. ความล้มเหลวของสันนิบาตชาติ League of Nations องค์กรนี้ไม่สามารถป้องกันการรุกรานของประเทศสมาชิกได้ เช่นการรุกรานจีนของญี่ปุ่นในปี 1931 และการรุกรานเอธิโอเปียของอิตาลีในปี 1935 ความล้มเหลวของสันนิบาตชาติ League of Nations สันนิบาตชาติ League of Nations ก่อตั้งขึ้นในปี 1920 หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อรักษาสันติภาพโลก ป้องกันความขัดแย้งระหว่างประเทศ และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก อย่างไรก็ตามองค์กรนี้กลับล้มเหลวในการป้องกันการรุกรานของประเทศสมาชิก และการละเมิดสนธิสัญญาต่างๆ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 หลังสงครามโลกครั้งที่ 1 สิ้นสุดลงในปี 1918 โลกต้องการสันติภาพอย่างยั่งยืน และในปี 1920 สันนิบาตชาติหรือ League of Nations ได้ก่อตั้งขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามครั้งใหญ่เกิดขึ้นอีก แต่สันนิบาตชาติกลับล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมาย ด้วยเหตุผลสำคัญหลายประการ สาเหตุของความล้มเหลว โครงสร้างของสันนิบาตชาติไม่มีประสิทธิภาพ เพราะการตัดสินใจสำคัญต้องใช้เสียงเอกฉันท์จากสมาชิกทั้งหมดทำให้เกิดความล่าช้าและขาดความเด็ดขาด สหรัฐอเมริกา ผู้ริเริ่มแนวคิดสันนิบาตชาติไม่ได้เข้าร่วมขณะที่เยอรมนี และสหภาพโซเวียตก็ไม่เป็นสมาชิกถาวรทำให้องค์กรขาดพลังสนับสนุนจากมหาอำนาจ มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นเครื่องมือหลักของสันนิบาตชาติ มักไม่ได้ผลเพราะหลายประเทศยังคงค้าขายกับผู้รุกราน เหตุการณ์สำคัญที่แสดงถึงความล้มเหลว 1. ญี่ปุ่นบุกแมนจูเรีย 1931 ในปี 1931 ญี่ปุ่น บุกยึดแมนจูเรีย แม้สันนิบาตชาติ จะส่งคณะกรรมการลิตตันตรวจสอบ แต่กลับไม่มีมาตรการที่มีผลบังคับ ญี่ปุ่นจึงถอนตัวจากสันนิบาตชาติในปี 1933 2. อิตาลี รุกรานเอธิโอเปีย 1935 ปี 1935 อิตาลี บุกเอธิโอเปีย สันนิบาตชาติพยายามคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ แต่ขาดความครอบคลุมทำให้อิตาลียึดครองเอธิโอเปียสำเร็จในปี 1936 3. เยอรมนีละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซายน์ 1936 ในปี 1936 ฮิตเลอร์ ส่งกองทัพเข้าแคว้นไรน์แลนด์ สันนิบาตชาติกลับไม่ดำเนินการใด ๆ เปิดโอกาสให้เยอรมนีขยายอำนาจต่อไป ในที่สุดความล้มเหลวของสันนิบาตชาติ ได้นำโลกเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เหตุการณ์สำคัญในสงคราม 1. การเริ่มต้นสงคราม วันที่ 1 กันยายน 1939 เยอรมนีบุกโปแลนด์ทำให้สหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนี สงครามโลกครั้งที่ 2 เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 1939 เมื่อเยอรมนีภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์บุกโจมตีโปแลนด์การกระทำนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่แผ่ขยายไปทั่วโลก และกลายเป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ สงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นสงครามที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 1 กันยายน 1939 เมื่อเยอรมนีภายใต้การนำของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์บุกโจมตีโปแลนด์ สนธิสัญญาแวร์ซายน์ในปี 1919 ทำให้โปแลนด์ได้รับดินแดนสำคัญจากเยอรมนี เช่นดินแดนโพเซนและระเบียงโปแลนด์ฮิตเลอร์ไม่พอใจและต้องการคืนดินแดนเหล่านี้ให้แก่เยอรมนี ฮิตเลอร์ยังต้องการขยายพื้นที่ลีเบนสตราอัมเพื่อรองรับประชากรเยอรมัน โดยมองว่าโปแลนด์เป็นเป้าหมายสำคัญในแผนการนี้ ก่อนการบุกโปแลนด์เยอรมนีและสหภาพโซเวียตได้ลงนามในสนธิสัญญาโมโลตอฟริบเบนทรอปซึ่งมีข้อตกลงลับแบ่งโปแลนด์ออกเป็นสองส่วน วันที่ 1 กันยายน 1939 เยอรมนีเปิดฉากโจมตีด้วยปฏิบัติการบลิตครีกหรือสงครามสายฟ้าและโปแลนด์ถูกโจมตีจากทั้งทางอากาศและภาคพื้นดิน แม้โปแลนด์จะพยายามตอบโต้แต่การโจมตีอย่างรวดเร็วและทรงพลังของเยอรมนีทำให้โปแลนด์ไม่สามารถต้านทานได้ วันที่ 17 กันยายน 1939 สหภาพโซเวียตบุกโปแลนด์ทางด้านตะวันออก โปแลนด์จึงถูกโจมตีจากทั้งสองด้าน สหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสซึ่งมีสนธิสัญญาป้องกันกับโปแลนด์ ประกาศสงครามกับเยอรมนีในวันที่ 3 กันยายน 1939 แต่ยังไม่ส่งกำลังช่วยเหลือทันที ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ลง ภายในเวลาเพียง 5 สัปดาห์โปแลนด์ล่มสลายและถูกแบ่งดินแดนระหว่างเยอรมนีกับสหภาพโซเวียต นี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งจะขยายวงกว้างและนำไปสู่ความสูญเสียมหาศาลทั่วโลก 2. การขยายตัวของสงครามญี่ปุ่น บุกจีน และแปซิฟิก เยอรมนี บุกสหภาพโซเวียต ในปี 1941 สงครามโลกครั้งที่ 2 ไม่ได้จำกัดเพียงในยุโรป แต่มหาอำนาจฝ่ายอักษะได้ขยายการรุกรานสู่เอเชีย และแปซิฟิก กลายเป็นความขัดแย้งระดับโลกที่ครอบคลุมทั้งสองซีกโลก ญี่ปุ่นบุกจีน และแปซิฟิก ในปี 1937 ญี่ปุ่น เริ่มสงครามกับจีน ผ่านเหตุการณ์สะพานมาโคโปโล และสามารถยึดพื้นที่สำคัญ เช่น เซี่ยงไฮ้ปักกิ่ง และนานกิงทว่าการรุกรานนี้นำไปสู่การสังหารหมู่ที่นานกิง ซึ่งมีผู้เสียชีวิตกว่า 200,000 คน และความเสียหายที่ไม่อาจลืมเลือน ญี่ปุ่นยังขยายอำนาจในแปซิฟิกด้วยความต้องการทรัพยากร เช่น น้ำมันและยางพารา โดยในปี 1941 ญี่ปุ่น โจมตีฐานทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ ดึงสหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเต็มตัว เยอรมนีบุกสหภาพโซเวียต 1941 ในเดือนมิถุนายน 1941 ฮิตเลอร์ เริ่มปฏิบัติการบาบารอสซาเพื่อโจมตีสหภาพโซเวียต โดยเน้นยึดครองพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ และทรัพยากร แม้เยอรมนีสามารถรุกลึกเข้าไปในดินแดนโซเวียต แต่ฤดูหนาวที่รุนแรง และการต่อต้านของกองทัพแดงในยุทธการที่มอสโก และสตาลินกราด กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสงคราม การขยายตัวของสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นผลมาจากความทะเยอทะยานของฝ่ายอักษะ แม้พวกเขาสามารถขยายพื้นที่ได้ในช่วงแรก แต่การต่อต้านของฝ่ายสัมพันธมิตร และข้อจำกัดด้านทรัพยากรทำให้สงครามเข้าสู่จุดพลิกผันที่สำคัญ 3. เหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ เพิร์ลฮาร์เบอร์ วันที่ 7 ธันวาคม 1941 ญี่ปุ่นโจมตีฐานทัพสหรัฐอเมริกาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงคราม เหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ในวันที่ 7 ธันวาคม 1941 เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อจักรวรรดิญี่ปุ่นเปิดฉากโจมตีฐานทัพเรือของสหรัฐอเมริกาที่เพิร์ลฮาร์เบอร์เก่า อาฮาวายการโจมตีครั้งนี้ส่งผลให้สหรัฐอเมริกาเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเต็มตัว วันที่ 7 ธันวาคม 1941 ฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์เกาะฮาวายเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ของโลกตลอดกาล ญี่ปุ่นมุ่งมั่นขยายอำนาจในเอเชียแปซิฟิกเพื่อเข้าถึงทรัพยากรที่จำเป็น แต่การคัดค้านของสหรัฐอเมริกาและมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจทำให้ญี่ปุ่นต้องเลือกหนทางรุนแรง การหยุดส่งออกน้ำมันจากสหรัฐอเมริกาทำให้ญี่ปุ่นขาดแคลนทรัพยากรที่สำคัญต่อสงคราม สถานการณ์นี้ผลักดันให้ญี่ปุ่นตัดสินใจโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้นำโดยพลเรือเอกอิโซโรกุยามาโมโตะโดยใช้กองเรือบรรทุกเครื่องบิน 6 ลำและเครื่องบินกว่า 350 ลำ 7:55 นาที การโจมตีระลอกแรกเริ่มขึ้นเป้าหมายหลักคือเรือรบและสนามบิน ต่อมาเวลา 8:40 นาที การโจมตีระลอกที่ 2 เสริมความเสียหายอย่างมหาศาล การโจมตีทำให้เรือรบ 21 ลำถูกทำลายหรือเสียหายทหารสหรัฐอเมริกาเสียชีวิตกว่า 2,400 นาย วันที่ 8 ธันวาคม 1941 สหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับจุดเริ่มต้นขององค์การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเต็มตัว การเข้าร่วมสงครามของสหรัฐอเมริกาสร้างความเปลี่ยนแปลงในสมดุลอำนาจโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหญ่ในแปซิฟิก เหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์ไม่เพียงแต่เป็นโศกนาฏกรรมของชาวอเมริกัน แต่ยังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สหรัฐอเมริกา กลายเป็นกำลังหลักในการต่อต้านฝ่ายอักษะ และนำไปสู่จุดสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่ 2 4. จุดเปลี่ยนของสงคราม การรบที่สตาลินกราด 1942 ถึง 1943 สหภาพโซเวียตสามารถต้านทานและโต้กลับเยอรมนีได้สำเร็จ ยุทธการนอร์มังดี ดีเดย์ วันที่ 6 มิถุนายน 1944 สัมพันธมิตรยอกระพลขึ้นบกในฝรั่งเศส สงครามโลกครั้งที่ 2 มีจุดเปลี่ยนสำคัญในช่วงกลางของสงคราม ซึ่งทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ โดยมีเหตุการณ์ที่โดดเด่น 2 เหตุการณ์ ได้แก่การรบที่สตาลินกราดและยุทธการนอร์มังดี ดีเดย์ การรบที่สตาลินกราด ความสำคัญของสตาลินกราด เมืองสตาลินกราด ปัจจุบันคือโวลโกกราด ตั้งอยู่ใกล้แม่น้ำโวลกาเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมและเส้นทางขนส่งที่สำคัญของสหภาพโซเวียต ฮิตเลอร์มองว่าสตาลินกราดเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการขยายอำนาจในแนวรบด้านตะวันออก การเริ่มต้นการรบ วันที่ 23 สิงหาคม 1942 เยอรมนีเริ่มการโจมตีสตาลินกราดด้วยการทิ้งระเบิดอย่างหนัก กองทัพที่ 6 ของเยอรมันภายใต้การนำของนายพลฟรีดริช พอลุสเริ่มบุกเมือง การตอบโต้ของสหภาพโซเวียต สหภาพโซเวียตภายใต้การนำของโจเซฟ สตาลินใช้ยุทธวิธี ไม่ถอย และส่งกำลังเสริมจำนวนมากเข้าสู่เมือง การต่อสู้ในเมืองสตาลินกราดเป็นไปอย่างดุเดือด มีการปะทะกันแบบตัวต่อตัวในซากอาคาร การโต้กลับวันที่ 19 พฤศจิกายน 1942 สหภาพโซเวียตเปิดฉากปฏิบัติการโต้กลับชื่อ ปฏิบัติการยูเรนัสโดยโจมตีปีกของกองทัพเยอรมันที่อ่อนแอ สหภาพโซเวียตล้อมกองทัพที่ 6 ของเยอรมันในสตาลินกราด ความพ่ายแพ้ของเยอรมนี วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 1943 กองทัพที่ 6 ของเยอรมนีต้องยอมจำนน การพ่ายแพ้ครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในแนวรบด้านตะวันออก ผลกระทบขององค์การรบ กองทัพเยอรมันสูญเสียทหารกว่า 800,000 นาย สหภาพโซเวียตเริ่มโต้กลับอย่างต่อเนื่องและผลักดันเยอรมนีออกจากดินแดน ยุทธการนอร์มังดี ดีเดย์ ความสำคัญของยุทธการนอร์มังดี นอร์มังดีในฝรั่งเศสเป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับการเปิดแนวรบด้านตะวันตกของฝ่ายสัมพันธมิตร การรอยอกระพลขึ้นบกครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ Overlord Operation Overlord เพื่อปลดปล่อยยุโรปตะวันตกจากการยึดครองของเยอรมนี การวางแผนถูกนำโดยนายพลดไวท์ดี ไอเซนฮาว Y.D. เอเซนฮาวเวอร์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตร การเตรียมการรวมถึงการสะสมกำลังพลกว่า 3 ล้านนาย และการสร้างแผนลวงเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเยอรมนี การรอยอกระพลขึ้นบก วันที่ 6 มิถุนายน 1944 ฝ่ายสัมพันธมิตรยอกระพลขึ้นบกในชายหาด 5 จุดของนอร์มังดี โก จูโน โอมาฮา สอดและยูทาห์ การโจมตีประกอบด้วย การทิ้งพลร่ม พลร่มถูกส่งไปทางด้านหลังแนวศัตรูในคืนก่อนการโจมตี การยิงสนับสนุน กองทัพเรือยิงสนับสนุนเพื่อทำลายป้อมปราการของเยอรมัน การรุกเข้าชายหาด ทหารราบและยานเกราะยอกระพลขึ้นบก ความสำเร็จของยุทธการ ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถตั้งหลักในฝรั่งเศสได้สำเร็จ หลังจากยึดครองชายหาดนอร์มังดีสัมพันธมิตรเริ่มผลักดันเยอรมนีออกจากฝรั่งเศส ผลกระทบของยุทธการนอร์มังดี ยุทธการนอร์มังดีเปิดโอกาสให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มปลดปล่อยยุโรปตะวันตกจากการยึดครองของเยอรมนี ทำให้เยอรมนีต้องต่อสู้ในสองแนวรบ ตะวันออกและตะวันตก และเริ่มอ่อนแอลงอย่างรวดเร็ว บทสรุป การรบที่สตาลินกราดเป็นจุดพลิกผันในแนวรบด้านตะวันออก และแสดงถึงความอ่อนแอของเยอรมนีในสงครามที่ยืดเยื้อ ยุทธการนอร์มังดีเปิดแนวรบด้านตะวันตกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การปลดปล่อยยุโรปจากฝ่ายอักษะ เหตุการณ์ทั้งสองทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรได้เปรียบในสงคราม และนำไปสู่ความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะในที่สุด การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลงในปี 1945 หลังจากฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถปราบปรามฝ่ายอักษะได้ในแนวรบยุโรปและแปซิฟิก เหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การสิ้นสุดสงครามประกอบด้วยการยอมจำนนของเยอรมนีและญี่ปุ่น การสิ้นสุดสงครามในยุโรป การล่มสลายของฝ่ายอักษะในยุโรป ในช่วงต้นปี 1945 ฝ่ายสัมพันธมิตรสามารถบุกเข้าสู่เยอรมนีจากทั้งทางตะวันออกและตะวันตก เดือนเมษายน 1945 กองทัพแดงของสหภาพโซเวียตเข้าถึงกรุงเบอร์ลิน ขณะที่ฝ่ายสัมพันธมิตรจากฝั่งตะวันตกบุกเข้ามาใกล้ การเสียชีวิตของฮิตเลอร์ วันที่ 30 เมษายน 1945 อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในบังเกอร์ใต้ดินในกรุงเบอร์ลิน พร้อมกับคู่สมรสของเขาเอวา บราวน์ การเสียชีวิตของฮิตเลอร์ส่งผลให้การป้องกันของเยอรมนีอ่อนแอลง การยอมจำนนของเยอรมนี วันที่ 7 พฤษภาคม 1945 ตัวแทนของเยอรมนีลงนามในเอกสารยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตรในเมืองไรน์ แรงส์ ประเทศฝรั่งเศส วันที่ 8 พฤษภาคม 1945 การยอมจำนนมีผลบังคับใช้ถือเป็นวันสิ้นสุดสงครามในยุโรป VE Day Victory in Europe Day การสิ้นสุดสงครามในแปซิฟิก การโจมตีญี่ปุ่นและการล่มสลาย แม้เยอรมนีจะยอมจำนนแต่ญี่ปุ่นยังคงต่อสู้ในแปซิฟิก สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรใช้ยุทธวิธีโจมตีเกาะต่อเกาะ Island Hopping เพื่อเข้าใกล้ญี่ปุ่น การใช้อาวุธปรมาณู ระเบิดที่ฮิโรชิมา วันที่ 6 สิงหาคม 1945 สหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูลูกแรกที่เมืองฮิโรชิมา ระเบิดชื่อ Little Boy ถูกปล่อยจากเครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 ชื่อ อิโนลาเก การโจมตีทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ 70,000 ถึง 80,000 คน และจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเนื่องจากผลกระทบจากรังสี ระเบิดที่นางาซากิ วันที่ 9 สิงหาคม 1945 สหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูลูกที่ 2 ที่เมืองนางาซากิ ระเบิดชื่อ Fat Man ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีประมาณ 40,000 ถึง 50,000 คน การยอมจำนนของญี่ปุ่น หลังจากการโจมตีด้วยระเบิดปรมาณูและการที่สหภาพโซเวียตประกาศสงครามกับญี่ปุ่น วันที่ 8 สิงหาคม 1945 ญี่ปุ่นตัดสินใจยอมจำนน วันที่ 15 สิงหาคม 1945 จักรพรรดิฮิโรฮิโตะแถลงการยอมรับความพ่ายแพ้ผ่านวิทยุกระจายเสียง วันที่ 2 กันยายน 1945 ญี่ปุ่นลงนามในเอกสารยอมจำนนอย่างเป็นทางการบนเรือ USS Missouri ที่อ่าวโตเกียว ผลกระทบจากการสิ้นสุดสงคราม การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เยอรมนีและญี่ปุ่นถูกยึดครองโดยฝ่ายสัมพันธมิตร การก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ United Nations ในปี 1945 เพื่อรักษาสันติภาพระหว่างประเทศ การฟื้นฟูประเทศหลังสงคราม สหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือในการฟื้นฟูยุโรปและญี่ปุ่น เช่นแผนมาแชล Marshall Plan ญี่ปุ่นเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย การสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1945 เป็นผลมาจากการยอมจำนนของเยอรมนีและญี่ปุ่น เหตุการณ์สำคัญอย่างการยกพลของฝ่ายสัมพันธมิตร การรบในแปซิฟิก และการใช้ระเบิดปรมาณูทำให้สงครามครั้งนี้ เป็นบทเรียนสำคัญในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติหวังว่าคลิปนี้ จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ดี ยิ่งขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ